ตูมของแม่ ใกล้ๆ เห็นแค่มือกับมะตูมพอ เห็นแค่มะตูมพอนะ ไม่ต้องเอานี่ ถ่ายไปเลยนะ เดี๋ยวตัดเอง ถ่ายใกล้ๆ ให้เห็นมะตูมชัดๆ ให้เห็นตูมชัดๆ อนิจจา วต สังขารา อุปาทวธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข อนิจจา วต สังขารา อุปาทวธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข อนิจจา วต สังขารา อุปาทวธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป การเข้าไประงับสังขารเหล่านั้นเสียได้ย่อมเป็นสุขอย่างยิ่ง น้องมะตูมเปลี่ยนภพภูมิแล้วนะคะ หมดทุกข์หมดโศกแล้ว หมด เห็นต้นไม้ ต้นวาสนา ใบโพธิ์ จะต้องนึกถึงน้องมะตูมนะคะ มะตูมของแม่อยู่ตรงนี้นะคะ จะดูแลอย่างดีเลย เป็นเทวดานางฟ้า